สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้มีการให้แนวทางการใช้ภาษาที่เหมาะสม และเป็นอย่างดีสำหรับการแสดงความอาลัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่ อาจจะไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจเท่าที่ควรการใช้ภาษาที่เหมาะสมในการแสดงความอาลัยเป็นเรื่องที่มีความหมายสำคัญ และเป็นการเปรียบเทียบกับการใช้ภาษาที่เหมาะสมในการสื่อสารในชีวิตประจำวันมันเป็นการแสดงความเคารพ และความเป็นอยู่ของเราในสังคม ที่มีธรรมชาติ และวัฒนธรรม ที่เป็นเจาะจง จึงทำให้เราเป็นเหมือนกับการใช้ภาษาที่เหมาะสมในการสื่อสารกับผู้อื่นในชีวิต ประจำวันซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เมื่อพูดถึงการใช้ภาษาที่เหมาะสมในการแสดงความอาลัยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่น การใช้วลี เสด็จสู่สวรรคาลัย ซึ่งเป็นวลีที่มีความหมายที่แตกต่างจากความเหมาะสมที่ควรมีในการแสดงความอาลัยการใช้คำว่า สวรรคาลัย มีความหมายว่า ตาย แต่ไม่ได้หมายถึงการส่งเสด็จไปสู่สวรรค์ ซึ่งทำให้การใช้คำนี้เป็นการสื่อความหมายที่ไม่ถูกต้องและเกิดจากการแปลตรงตามรูปศัพท์ คำว่า สวรรคาลัย มาจากคำว่า สวรรค์ และอาลัย ซึ่งคำว่า สวรรค์ เป็นคำนามที่หมายถึงโลกของเทวดาหรือเมืองฟ้า ซึ่งวลี สู่สวรรค์ จึงหมายถึงสู่ที่อยู่ในสวรรค์หรือสู่ที่พักในสวรรค์ ดังนั้นการใช้วลี เสด็จไปสู่สวรรคาลัย จึงสื่อความหมายว่า พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยหรือ พระองค์เสด็จสู่สวงสวรรค์ การใช้คำว่า ส่งเสด็จ นำหน้าวลี สู่สวรรคาลัย อาจทำให้สื่อความหมายได้ว่าประชาชนเป็นผู้ส่งเสด็จพระองค์ไปสู่สวงสวรรค์ ซึ่งไม่เหมาะสม และไม่เป็นอย่างดีสำหรับการแสดงความอาลัยต่อพระองค์ทรงพระเจ้า ดังนั้นการลดหรือและการใช้คำว่า ส่ง ออกไปจากวลี เสด็จสู่สวรรคาลัย หรือใช้คำว่า พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย จะทำให้ถ้อยคำดูสวยงามและสื่อความหมายได้ชัดเจนกว่า ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและเป็นอย่างดีต่อพระองค์ทรงพระเจ้า แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ที่คนใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมในการแสดงความอาลัย ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้และมีความคิดเห็นต่างกันแต่การใช้ภาษาที่เหมาะสม และเป็นอย่างดีเป็นสิ่งที่สำคัญและควรให้ความสำคัญมากๆ การใช้ภาษาที่เหมาะสม เป็นการแสดงความเคารพ และเป็นอย่างดีต่อผู้อื่น และเป็นการสื่อสารที่เป็นอย่างดีในสังคมของเราจึงเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญและเรียนรู้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน